วันนี้แม่แอนลาบปลาตองค่ะลาบปลาตองลาบปลาตองเหนียวเหนียว กินข้าวเย็นค่ะวันนี้ ผักเต็มเลย ของข้าวลงข้างล่าง ของข้าวลงข้างล่าง จะนั่งโต๊ะสูงไม่ถนัดค่ะ นั่งต่ำๆแนวเลยล่ะ ทางแม่แอนเลยล่ะค่ะ อันนี้ใบชะพู ลาบปลาตองซื้อปลาตองมาเยอะเลยค่ะ หลายตัว5 ตัว6 ตัวแม่แอนก็เลยทำ2 ตัวลาบเหนียวเหนียวค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ กินข้าวเย็นแต่หัวค่ำเลยค่ะ วันนี้ของข้าวลงข้างล่างค่ะไม่มีที่ตั้ง ลาบปลาตองค่ะเหนียวเหนียวเนี่ยค่ะ ลาบเหนียวเหนียวกินคนเดียวอีกเช่นเคย อากาศร้อนค่ะฝนตกแล้วก็ร้อน เหนียวเหนียวค่ะเนาะ ยิ่งฝนตกยิ่งร้อนค่ะ ฝนตกไหมเนาะทางบ้านเพื่อนๆ คอมเมนต์ส่งข่าวกันด้วยค่ะทางไหนตกมั่ง บ้านแม่อัน2 วันแล้วค่ะฝนตก ได้ทำไร่ทำนากันหรือยังคะ เพื่อนๆทางเฟซบุ๊กฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แอนทางช่อง YouTube ไปเยี่ยมไปเยียนกันด้วยนะคะ ช่องแม่แอนเมืองปานค่ะ กินข้าววันไหนกินแต่คนเดียว คนอื่นเขาก็กินกับเราไม่เป็น กินคนเดียวนี่แหละอร่อยดีค่ะ ลาบปลาตองเหนียวเหนียว อย่าลืมไปแวะเยี่ยมเยียนแม่แอนทางช่อง YouTube ช่องแม่แอนเมืองปานด้วยนะคะเพื่อนๆ เหนียวเหนียวเลยค่ะ ฝนฝน